สวัสดีครับ ก็วันนี้มารีวิวต่อนะครับ จะเป็น กล้องติดรถยนต์นะครับ VIOFO เนาะ ก็หลังจากที่ได้แกะกล่องไปแล้วเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ผมก็แกะเลนส์ แกะพลาสติกที่ปิดหน้ากล้องมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น GPS โมดูล นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปติดตั้งใช้งานจริงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าฟังก์ชัน ที่น่าสนใจมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกล้องเลยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะใช้เวลาบูตประมาณ 10 วินาทีนะครับ เพื่อป้องกันไฟกระชากของรถยนต์เวลาสตาร์ทนะครับ โอเคครับมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มุมมองกล้องเนี่ยจะกว้างประมาณที่ 140 องศานะครับ แต่นี่ผมยังไม่ได้ต่อกล้องหลังเนาะก็ กล้องหลังอยู่นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวกล้องหลังก็คงไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วค่อยดูกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรีวิวฟังก์ชันก่อน นะครับ ก็ ตอนนี้ก็บันทึกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะมี ขนาดไฟล์มีอะไรดู นะครับ มี GPS ด้วยนะ มองเห็นไหม เดี๋ยวมันสะท้อนนิดนึง โอเคนี้ก็ ส่วนเวลาเนี่ยเห็นไหมเขาตั้งให้ชัดเจนเลยนะครับ เพียงแค่เราต่อ GPS ปุ๊บเนี่ย มันจะตั้งให้อัตโนมัติเลย นะ เห็นไหม อ๋อตอนนี้ผมยังไม่ได้ตั้ง เดี๋ยวต้องขอตั้งวันที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ยังเป็นของเก่าอยู่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตั้งค่าแล้วเนี่ย เราจะมา กดหยุดบันทึกก่อนนะครับ ปึ๊บ ถ้าเราไม่ได้บันทึกหรือว่ามีมันเสียหายหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะเตือนเลยเห็นไหมมันจะขึ้นกระพริบกระพริบเลย เพราะว่ากล้องขนาดนี้ไม่ได้ทำการบันทึกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ มี เนี่ยเห็นไหมมีตั้ง9หน้าเลยนะฮะ ครับ9เดี๋ยวเรามาไล่เป็นทีละอันกันเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นของส่วน resolution เนี่ยก็คือ ความละเอียดนะครับที่เราเลือกนะครับ ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะเอาแบบไหน ถ้าจะเอาชัดน้อยสุดเนี่ยก็คือบันทึก สามารถดูย้อนหลังได้เนี่ยได้นานนะครับ ก็คือ บันทึกสมมุติว่า เนี่ยเอาคือตามสุดเลย 720p ก็คือบันทึกไปเถอะก็ประมาณ 2 วันนะก็ไม่เต็มเนาะ ก็ความละเอียดก็มีผลนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานหรือว่าไปซูมทะเบียนเนี่ย อาจจะทำให้มันไม่ชัดนะครับ ก็แนะนำให้เป็น ค่าสูงสุดหรือว่าเป็นค่า กลางก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถบันทึก ความละเอียดสูงสุดได้ที่ 2K นะครับ 2560 คูณ 1006p นะครับ ที่ 30 fps fps หมายถึงอะไรก็คือ frame per rate นะครับ frame per shot นะฮะก็คือ 1 วิเนี่ย มันจะถ่ายภาพรวมประมาณ 30 ช็อตนะครับ ส่วนมาตรฐานที่เราใช้กันก็อยู่ประมาณที่ 30 นะครับ แต่ถ้าเป็น 60 fps เนี่ยก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ความเก็บรายละเอียดของภาพเนี่ยมันจะ smooth ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยขนาดที่ไฟล์จะใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมก็ขอเอาเป็นสูงสุดเลยเนาะที่นี่เลย 30 fps ไปเลยนะครับ จัดไป ต่อไปก็ไปดู bitrate นะครับ bitrate นี่หมายความว่าไงก็คือขนาดการบีบอัดของไฟล์นะครับ ถ้าเราจะให้มันเลือกที่ low เนี่ย low ก็หมายถึงว่าความละเอียดของไฟล์เนี่ยก็จะน้อยลงไม่ใช่ดิความละเอียดของภาพเนี่ยก็จะน้อยลง แล้วก็ทำให้ขนาดไฟล์มันมีพื้นที่เล็กนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกลางๆนะครับ ตัวนี้คือบีบอัดสูง ให้ความคมชัดแต่ไฟล์ก็มีขนาดใหญ่ตามนะครับ แต่ขอเป็นตัวนี้แล้วกัน ตัวเป็นตัว High ไปนะครับ ต่อไป Live Video Source นะครับ ก็คือเลือกนะแต่ว่านี่ผมไม่ได้เสียบกล้องหลังเนาะ ก็ไม่เป็นไรข้ามไปนะครับ ไป Loop Recording เราจะให้มันอัดวนซ้ำกี่นาทีนะครับ ต่อคลิป ก็ส่วนมากคนจะเลือกที่ 3 นาทีนะครับ สูงสุดได้ที่ 10 นาทีเลยนะครับ นี่ก็ผมขอเป็น 3 นาทีแล้วกันเนาะ ต่อไป WDR คือหมายความว่าคือแบบความกว้างของแสงนะครับ เราจะเลือกให้มันเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะเปิดกันไว้นะครับ ก็คือช่วงที่มันขับรถสมมุติว่าเรารถขับไปช่วงย้อนแสงหรือว่าในพื้นที่ที่มันแสงมันย้อนหรือว่ามีความแสงของมันจ้าเกินไปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำการปรับแสงให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชมคลิปตัวอย่างในการใช้งานนะครับ นี้ผมขอเลือกเปิดไปก่อนนะครับ เป็น on นะครับ Exposure หมายถึงอะไร หมายถึงกล้องหน้า กล้อง อ๋อ โอเค อาจจะสักครู่นะครับ อันนี้มันถามไว้นะครับว่าเราจะตั้ง มันก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือหมายถึงค่าชดเชยแสงนะครับ สามารถเลือกในทางกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ เราจะตั้งค่าชดเชยแสงกล้องหน้าเท่าไหร่ ชดเชยหลังเท่าไหร่ คือตัวเนี้ยมันทำมาเพื่อรองรับสำหรับฟิล์มคนที่ติดบางคนติดฟิล์มมืดเกินไป ฟิล์ม 80 อะไรเงี้ยครับ กล้องมันก็ทำให้แสงมันเข้ามาที่กล้องน้อยลง เราก็สามารถที่จะชดเชยค่าแสงตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราฟิล์มเราอยู่ในขนาดมาตรฐานเราก็เลือกเป็น 00 ไปนะครับ ไม่ต้องบวก นี่ผมก็ไม่ได้ต่อกล้องหลังเนาะ ก็มันจะคล้ายๆกันแหละครับ ชดเชยแสง เพราะส่วนมากคนที่ติดฟิล์มหลังรถเนี่ยฟิล์มกระจกหลังก็คือจะเป็น 80 ซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อป้องกันความร้อนจากแดดเนาะ โอเค ถ้างั้นเราก็ตัวนี้ก็เลือกไปแล้วนะครับ เป็น 00 โอเคครับ ต่อไป Parking Mode Parking Mode นี้ นี่นะครับ ตัวพระเอกของมันเลยนะครับ สามารถเลือกได้ หลายฟังก์ชันนะครับ เนาะ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้ต่อกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือตอนนี้ต่อกับช่องจุดบุหรี่ปกตินะครับ ยังไม่สามารถใช้โหมด Parking ได้นะครับ จริงๆมันก็ใช้ได้แหละครับ แต่ถ้าว่าเราปิดกุญแจปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้มันไม่บันทึกนะครับ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันนะครับ Auto Event Detection หมายถึงอะไร ก็คือหมายถึง ให้มันเลือก Auto นะครับว่า สมมุติว่าจะมีการมาชน ถ้าเกิดมีการกระแทกมันก็บันทึก ถ้ามีการเคลื่อนไหวผ่านรถมันก็บันทึก เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอย่างกันนะทีหลังนะครับ นี่เป็น คร่าวๆไปก่อน อันนี้ Time Lapse หมายถึงบันทึก Time Lapse เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึง กล้องมันจะบันทึก 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันจะบันทึกแค่ 1 เฟรมต่อวิ ก็คือ 1 วิ 1 ภาพ 1 วิ 1 ภาพ ภาพมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ ทำให้ มันสามารถบันทึกได้นานขึ้นนะครับ เราก็เลือกได้นะครับว่าจะให้เป็นเท่าไหร่นะครับ ต่อไปที่ low bit rate recording หมายถึงอะไร ก็คือให้บันทึกวิดีโอ แบบเวลาปกติแต่ว่า bit rate ต่ำนะครับ ก็คือทำให้คุณภาพไฟล์อาจจะ drop ลงไปเยอะเลย แต่ก็เหมาะสำหรับที่จะบันทึก 24 ชั่วโมง เพราะเมมจะไม่เต็มนะครับ โอเคนะครับ ก็มีให้เลือกประมาณนี้นะครับ มี3ฟังก์ชันนะฮะ Auto Event Detection Time Lapse แล้วก็ Low Bit Rate นะครับ ต่อไปจะเป็นอะไร เป็น Enter Parking Mode Timer อันนี้หมายถึงอะไร นี่ก็หมายถึงว่า พอเราดับเครื่องยนต์ปุ๊บ จะให้มันเข้าสู่ โหมด Parking กี่นาทีนะครับ ถ้าเราเลือกที่ Off เนี่ยปุ๊บ มันก็จะเข้าเลยนะครับ แต่ถ้าเลือกกับ 90 วิเนี่ย ก็คือจะหลังจาก 90 วิไปเนี่ย มันจะเข้าสู่โหมด Enter เข้าสู่โหมด Parking นะครับ โอเค ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ คอแห้งนะ สักครู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับ ก็ ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ เมื่อกี้ไปแล้วเนาะ Parking Enter Mode นะครับ ต่อไปจะเป็น Parking Recording Duration หมายถึงอะไร หมายถึงเราจะให้บันทึกมันกี่ชั่วโมงนะฮะ เราก็เลือกได้นะครับว่ายังไงเอ่ย เห็นไหม เราก็มีได้เลยว่าจะ on หรือเปล่า 30 นาทีพอไหม 1 ชั่วโมงพอไหม อันนี้หมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงมันจะให้ โหมดจอดรถเนี่ยทำงาน กี่นาทีนะครับ สมมุติว่าเราดับเครื่องยนต์ไปแล้วเนี่ย สมมุติว่าดับไปตอน 7 โมง เราจะให้มันอัดต่อกี่นาทีนะครับ 30 นาทีก็คือจะอัดถึง 7 โมงครึ่งนะฮะ เห็นไหมอันนี้ก็เป็น1ชั่วโมงก็คือเป็น8โมงนี่ตามลำดับนะครับ ก็เลือกได้นะครับ บางคนไม่อยากให้มันอัดแค่24ชั่วโมงเนี้ย เพื่อให้มันได้พักการใช้งานบ้าง เห็นไหม ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ กล้องก็ไม่ทำงานหนักเกินไปนะครับ 48ชั่วโมงนี้หมายถึงงานไปถึง2วันเลย นะ หลังจากดับเครื่องยนต์ไปเนี่ย2วัน มันก็อัดต่อไป2วัน พอหลังจาก2วันปุ๊บมันก็ปิดนะครับ เนี่ยมันยืดหยุ่นมากเลยเห็นไหม กี่ชั่วโมง24ชั่วโมงก็ได้12ชั่วโมงก็ได้ นะครับ หรือจะอัดให้มัน24ชั่วโมงมาเลยก็ได้ก็ว่าไปนะครับ24ชั่วโมงนี่หมายถึงอะไรก็คือสมมติว่า เราดับเครื่องมาแล้ว1วัน มันก็จะอัดถึง7โมงเช้าถึงประมาณ7โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง เราก็จะปิดตัวไปคือมันจะไม่อัดต่อนะครับ โอเค นี่เพื่อการเซฟกล้องเนาะก็คือทำให้มันไม่ทำงานหนักเกินไปนะครับ เห็นไหมถ้าเราเลือกเปิดเป็น on เนี่ย มันก็ นี่ on นี่ก็คือหมายถึงว่า off นะครับ ก็คือให้มันอัดตลอดไปเลย24ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นอะไร เป็น G sensor Parking G sensor นี่หมายถึงอะไร หมายถึง แรงกระแทกที่กระทำต่อรถนะครับ ว่าจะให้มันล็อกไฟล์ไหม อันนี้ก็ส่วนมากคนจะเลือกเป็น low ก็พอนะครับ เพื่อเวลาที่มันจะไม่ได้ sensitive เกินไปนะครับ บางทีแค่ตกหลุมเนี่ยมันก็ล็อกไฟล์ละ แล้วก็อาจจะทำให้เมมเต็มได้นะครับ ดูเป็น low ไปเนาะ Parking Motion Detection อันนี้นะครับก็ จะให้มัน sensitive แค่ไหนนะครับ สมมุติว่ามีอะไรผ่านนิดหน่อยเนี่ย อัดเลยก็เลือกเป็น High ไป หรือว่าเอากลางๆ หรือว่าจะเป็น Low เลยก็ได้ นะครับ ผมเลือกเป็น Low ไปเนาะ Time Lapse Recording Time Lapse Recording ก็คือหมายถึงว่า จะให้มันอัดวิดีโอปกติเท่าไหร่นะครับ นะ นี่ก็เลือกได้นะครับ ส่วนมากเราเป็น off ก็พอเราจะอัดเป็นวิดีโอปกตินะครับ อันนี้เหมาะสำหรับที่ออกทริปนะครับ เพื่ออยากจะเก็บแบบ ความรวดเร็วยาวๆนะครับ ก็แล้วแต่คนนะ ขอ off ละกัน Motion Detection อันนี้คือจะเป็น ระหว่างขับรถนะครับ มันจะไม่เหมือนกับใน Parking นะครับ ใน Parking เนี่ย อันนี้คือเป็นฟังก์ชันของโหมด Parking นะครับ แต่ถ้าเราเป็นโหมดปกติเนี่ยเราจะสับสนนะ เราจะใช้เป็น อันนี้คือมันไม่มีคำว่า Parking ก็คือ การอัดปกตินะครับ Motion Detection เราเลือกเป็น off ไปนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะอัดเฉพาะตอนที่รถเราเคลื่อนไหวนะครับรถเราจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ยมันจะไม่อัดนะครับ ก็ให้ off ไปดีกว่านะครับ GPS เลือกเปิดไหมถ้าเลือกเปิดก็เปิด ถ้าเลือกปิดก็ปิดไปนะผมขอเปิดนะครับ Speed Unit ก็คือหน่วยวัดความเร็วนะครับ บ้านเราเนี่ยจะใช้เป็น กิโลเมตรนะครับเห็นไหม km ต่อ h ก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าคือมาตรฐานจะเป็น km ต่อ h กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ G sensor G sensor ในที่นี้หมายถึง เห็นไหมมันไม่ได้มีคำว่า parking นะครับ ก็คือจะเป็น G sensor ในขณะที่กล้องบันทึกระหว่างที่เราขับรถอยู่นะครับ อันนี้ก็เลือกได้ว่าเราจะปิดหรือเปล่านะครับ เพื่อเราจะล็อกไฟล์เอง manual กันได้ หรือว่าบางคนก็อยากให้มัน auto เนี่ยกลัวแบบเวลา ชนแล้วไฟล์มันลบไปนะครับ เราก็เลือกเป็น low ไปก็ได้ แต่ผมขอเป็น off แล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นอะไรเป็น Wi-Fi นะครับ ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ค่า Wi-Fi ก็กดไปดู อันนี้ก็คือจะเลือก Wi-Fi คลื่นความถี่นะครับ 2.4 หมายถึง Wi-Fi 2.4 ก็คือ เป็น Wi-Fi มาตรฐานที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับของ Wi-Fi นะครับ แต่ว่า มันก็จะมีโทรศัพท์เก่าๆเนี่ยรองรับ แต่ว่าโทรศัพท์ใหม่ๆเนี่ยก็ จะรองรับทั้ง 5G ด้วยนะครับ 5G นี่ไม่ได้หมายถึง คลื่นมือถือ 5G นะครับ นี่หมายถึงความถี่ของ Wi-Fi นะครับ ข้อดีของ Wi-Fi 5G เนี่ยคือมันจะส่งได้รวดเร็วกว่า 2.4 หลายเท่าเลยนะครับทำให้ ขนาดไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถส่งผ่านโดยตรงได้เลยไม่ต้องเสียเวลาเอาเมียมไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมขอเลือกเป็น 5G แล้วกันเพราะมือถือผมรองรับนะครับ ไป Date Stamp Date Stamp ก็คือหมายถึง บันทึก วันที่เวลาลงไปใน คลิปไหมเราก็เลือกเป็น on ไว้นะครับ GPS Info Stamp ก็คือ เห็นไหมเราจะบันทึกอะไรไป ความเร็ว หรือว่าบันทึกเป็น coordinate ก็คือเป็นอะไรไป อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคืออะไรนะครับ All info คือหมายถึง อ๋อ อันนี้คือ latitude longitude นะครับ ก็คือเป็นพวกเส้นแวงจะเป็นตัวเลขแบบ 1.7 อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ หรือว่าจะเอาแค่ความเร็วลงไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ทั้งสองอย่างเลยก็ได้ หรือว่าจะไม่เอาบันทึกลงไปเลยก็ได้นะครับ ผมขอเลือกเป็น all info เลยแล้วกันเนาะ โอเค Camera Module Stamp อันนี้ก็คือ ให้เราใส่ชื่อกล้องที่เราใช้อยู่เนี่ยลงไปเลยไหม ก็ผมขอใส่ไปแล้วกันนะครับ โอเค Record Audio หมายถึงอะไรก็คือหมายถึง จะให้อัดเสียงไปด้วยไหมนะ เราก็เลือกเป็น on ไว้ก็ได้ถ้าเขาชอบ Screen Saver นี่หมายถึงพักหน้าจอนะครับ หลังจากที่กล้องมันทำงานแล้วกี่นาที เลือกได้เลย 1 วิก็ยังได้เห็นไหมมันยืดหยุ่นมากเลยชอบ 30 วิ 1 นาที 3 นาที สูงสุดได้ 3 นาทีนะครับ ก็ขอเลือกเป็น 3 นาทีไปละกัน Boot Delay เนี่ยหมายถึงหลังจากที่ไฟเข้ากล้องแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราสตาร์ทรถไปปุ๊บ จะให้มันเปิดเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะให้มันหลังจาก 5 วิค่อยเปิด 10 วิก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็เอาเป็น ผมขอเป็น 5 วิแล้วกันเนาะ delay สัก 5 วิก็ยังดี Date Time นี่ก็ตั้ง GPS ไปนะครับ ตั้งเวลาไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ตั้งนะ เดี๋ยวผมขอตั้งเป็น GPS Time Zone ดีกว่า เพื่อให้มันออโต้นะ อ๋อ นี่เป็นรูปแบบวันที่นะครับ รูปแบบวันที่ที่จะให้บันทึกลงในไฟล์นะครับ เราก็เลือกเป็น ถ้าของประเทศไทยนี่ก็จะใช้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม จะเป็น day month แล้วก็ year นะครับ ก็จะเป็นวันเดือนปี แล้วก็เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะเป็นของไทยนะครับ Time Zone นี่ อันนี้คือตัวสำคัญเลยนะฮะ ถ้าเราเลือก Time Zone แล้วเนี่ย แล้วเราใส่ GPS ไปเนี่ย มันจะตั้งเวลาออโต้นะครับ เราเลือกเป็น GPS 7 เพราะว่าประเทศไทยเราใช้ GMT 7 นะครับ บวก 7 เรียบร้อย พอเราตั้งไปแล้ว เดี๋ยวมาดู ย้อนกลับก่อนนะครับ โอเค เราตั้ง Time Zone เป็น GMT บวก 7 นะครับ เวลาประเทศไทยนะครับ Language อันนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาอื่นๆอีกมากมาย แต่ไม่มีไทยนะครับ โอเค อังกฤษไป Beep Sound หมายถึงอะไร คือเสียงปุ่มกด บางคนรำคาญก็ปิด หรือว่าจะเปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ นะ ปิดหมดเลยก็ได้ ผมเลือกเปิดแล้วกันชอบ Frequency เนี่ยหมายถึงความถี่นะครับ 50 เฮิรตซ์เนี่ยก็คือความถี่ของกระแสไฟฟ้านะครับ เราจะใช้ 50 เฮิรตซ์นะครับ ประเทศไทยนะครับ ต่อไป Image Rotation หมายถึงอะไร หมายถึงกลับภาพ กลับภาพสมมุติว่าภาพมันถ่าย ถ้ากล้องหลังเนี่ยมันก็จะถ่าย มันก็จะอ่านป้ายทะเบียนจากซ้ายไปขวาใช่ไหมครับ อ่านจากขวาไปซ้ายนะครับ เราก็เลือกไปกลับเฉพาะด้านหลังก็พอนะครับ เพราะด้านหน้าเนี่ยมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครบางคนที่ตั้งพิเรนนะครับ ให้เอาหันหัวกล้องลงเนี่ย ก็ให้เลือกสลับด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอ่านป้ายทะเบียนสับสนนะ ผมก็ขอเลือกเป็น Rear Only แล้วกันนะครับ ด้านหลังพอ กระจกหลัง อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ถูกแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อันนี้จะเป็นสะท้อนไหม หรือว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน Format นี้ Format Card นะครับ ก็ เนี่ยเห็นไหม เราก็ไม่เอาไว้ format นะครับ format warning หมายถึงอะไร หมายถึงเตือนให้เรา format card กี่วันนะครับ 15 วัน 30 วัน 60 วัน ส่วนมากก็ตั้งไว้ที่สักเดือนหนึ่งก็ยังดีนะครับ ให้มันเตือน format สักเดือนหนึ่ง เพื่อให้เมมมันได้ล้างค่าข้อมูลบ้างนะครับ Default setting นี่คือตั้งค่าโรงงานนะครับ Car number ก็คือให้เราใส่ อันนี้ก็คือหมายเลขทะเบียนรถของเรานะครับ เราก็แล้วแต่คนจะใส่ก็ได้นะ Custom text นี่ก็คือเป็น จะใส่อะไรก็ได้นะครับ จะใส่เป็นชื่อรถก็ได้ ชื่อเจ้าของรถก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็สุดท้ายแล้วครับ เมนูสุดท้าย Firmware Version นี่ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเคหมดครับในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็มีการตั้งค่ามากมายเลยครับ ก็ลองเล่นดูแล้วกัน ผมก็ เพิ่งจะได้จับกล้องเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรให้เล่นอีกบ้าง หลักๆก็คือจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ส่วนฟังก์ชันย่อยๆเนี่ยผมก็จะไม่แน่ใจนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูปุ่มกดกันก่อนละกัน ตอนนี้มันเปิด Wi-Fi ให้แล้ว นี่เราก็สามารถต่อแอปได้เลยนะครับ Wi-Fi ครับ เห็นไหม VIOFO Plus ต่อปุ๊บเราก็ไปโหลดแอป VIOFO จากในพวก Google Play Store มาหรือว่า App Store ก็ได้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดคลิปแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ สามารถตั้งค่ากล้องได้โดยตรงเหมือนกันนะครับ เห็นไหม สะดวกเนี่ยเห็นไหมมันพอเราเลือกเป็น ดูตรงวันที่นะครับ 29 เดือน 8 2021 ก็คือเป็นวันนี้นะครับ เวลาตรงนี้ก็จะเป็น 14:27 น.นะครับ หลังจากที่เราเลือก Time Zone ถูกต้องแล้วเนี่ยแล้วอีกอย่างเรามี World GPS ด้วยเนี่ย จะทำให้เราไม่ต้องไปตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะซิงค์เวลากันอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เห็นไหมบันทึก 1800 ความละเอียด 1060 นะครับ นี่กล้องบันทึกอยู่นะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวเราปิด Wi-Fi ก่อน ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป บันทึกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน หลักนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบการรีวิว การตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัวอย่างวิดีโอการใช้งานจริงเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ